แฟนเป็นครูได้ทั้งความรู้ได้ทั้งความรัก
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราจะมาทำแบบฝึกหัดกันเรื่อง การวิเคราะห์ข้อมูลเชิงคุณภาพ เราจะไม่รอช้ากันนะคะ เราไปดูกันที่ข้อที่1เลยค่ะ เขาบอกว่าการเลือกหัวหน้าห้องของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่6ห้อง1ซึ่งมีจำนวนนักเรียน 30 คน โดยมีนักเรียนได้รับการเสนอชื่อเป็นหัวหน้าห้อง 3 คนคือ คนที่ 1 คือมานพซึ่งเขาให้สัญลักษณ์มาเป็น M คนที่ 2 คือปรียาพรซึ่งให้สัญลักษณ์มาเป็น P และคนที่ 3 คือ อัมพลซึ่งให้สัญลักษณ์มาเป็น A ดังผล ปรากฏ และทุกคนสงสัยไหมคะว่า ไอตรงเนี้ยมันคืออะไร เขาให้มาทำไม ในช่องตารางตรงนี้นะคะนี่ ในตรงเนี้ย ตรงเนี้ย ตรงเนี้ย มันคือ ผลการเลือก ของ นักเรียนในห้อง ที่เลือกยังไงเขาเรียก เลือกหัวหน้าห้อง จะเขียนย่อๆว่าจำนวน นักเรียนที่เลือก
บนเส้นทางข้าราชการยังบ่ลืมเด้อลูกนี้
ขออภัยในลายมือด้วยนะทุกคนลายมือไม่สวยเลย ต่อไปนะคะ เราจะ มาเขียนตารางกันก่อนเลยค่ะ โอเค เรามาวาดตารางกันก่อนเลย เส้นก็ไม่ตรง โอ้ย เอ้ย ตายแล้ว โอเค มาค่ะ โอเคค่ะ ช่องแรกคือ ชื่อ ช่องที่2คือ รอยขีด
มาทบทวนตำรา
ช่องที่3คือความถี่ และช่องที่4คือความถี่สัมพัทธ์
จากวันไปเป็นเดือน จากเดือนเลื่อนไปเป็นปี
อ่ะ
ลูกของแม่
ซึ่งความถี่สัมพัทธ์ของเราเนี่ย เราจะแบ่งออกเป็น2ส่วน ก็คือสัดส่วน
อยากได้ไปยืนอยู่บนเส้นทางข้า
กับร้อยละ
ยังบ่ลืมเด้อลูกนี้ยังบ่ลืมฝันข้าราชการที่พ่อแม่นั้นยัง
โอเค
รอ ยังบ่ทิมเด้
อ่ะ
อลูกนี้ยังบ่
มาดูกันเลยค่ะ
ยังสู้
ตรงนี้
วันแม่นานเท่า
เขาถามว่าจากการเสนอชื่อนักเรียนเป็นหัวหน้าห้อง อยากทราบว่าใครจะได้รับคัดเลือกเป็นหัวหน้าห้อง เรามานับที่มานพกันก่อนเลย
มือถือเลยขี้
เราจะไปนับกันเลยค่ะ ที่มานพ1 2 3 4 5 6
กล้านอนรีบลุก
7
ทบทวน
8 9
บ่ลืมเด้อ
10
ยังบ่ลืม
11 12นักเรียนในห้องได้เลือกมานพ12 คน เพราะฉะนั้นเราเอามาเขียนในช่องเลยขออนุญาตเขียนย่อเป็นสัญลักษณ์นะ ในรายชื่อ เราก็จะเขียนว่า M รอยขีดก็ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12ตรงช่องความถี่เราก็เขียน 12 โอเคคนถัดไปคือปรียาพร ปรียาพรเราไปนับกันเลยว่าเพื่อนๆในห้องเนี่ยเลือกให้ปรียาพรเป็นหัวหน้ากี่คน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เพื่อนๆในห้องได้เลือกให้ปรียาพรเป็นหัวหน้า 10 คน เราก็เอามาเขียนเลยในตาราง P รอยขีดก็ 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ตรงความถี่ก็เขียนลงไปเลย 10เขียนดีๆ เขียนสวยๆ โอเค สวยได้แค่นี้แล้วคนต่อไปอัมพล เราไปนับกันเลยว่าเพื่อนๆให้อัมพลเป็นหัวหน้าห้องกี่คน1 2 3 4 5 6 7 8เราได้มาแล้ว เพื่อนๆได้เลือกให้อัมพลเป็นหัวหน้าห้อง 8 คน เราก็มาเขียนในตารางเลยค่ะ A 1 2 3 4 5 6 7 8เข้าใจไหมคะ เราก็เขียนไปเลยในช่องความถี่ 8เรามารวมกันก่อนดีกว่าว่า มันกี่คนกันนะ ในช่องความถี่เนี่ย มัน รวมแล้วได้เท่าไหร่ รวม ในช่องความถี่รวม 12 10 แล้วก็ 8รวมกันได้เท่าไหร่ ติ๊กตอกติ๊กตอก30 โอเค ถัดไปนะคะ เพื่อนๆสงสัยไหมคะว่า 30 ตรงเนี้ยมันคืออะไร30 ตรงนี้ กับตรงนี้ ตอนนี้เพื่อนๆคงรู้แล้วแหละ รู้แล้วแหละว่า30 ในตรงเนี้ย มันก็คือจำนวนนักเรียนนั่นเองค่ะ ต่อไปเรามาคิดสัดส่วนกันเลยค่ะ ไปค่ะ โอเค สัดส่วนนะคะก็คือความถี่หารด้วยจำนวนนักเรียนทั้งหมด เพราะฉะนั้น ใน ข้อนี้ เราก็คิดเลยขออนุญาตคิดด้านนอกนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเขียนไม่พอ ก็เอา 12 หารด้วย 30ได้เท่าไหร่ ตึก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  ได้ 0.4 แต่ขออนุญาตแนะนำนะคะว่าให้ใส่ทศนิยมลำดับที่ 2 เข้าไปด้วย 0.40 เราก็เอาไปใส่ในช่องเลย 0.40 คนถัดไปก็คือ ปรียา ชื่ออะไรนะชื่ออะไรละ ปรียาพร โอเคแล้วก็ มาคิดกันเลย ปรียาพรก็เอา10หาร30เท่ากับเท่าไหร่ ได้เท่าไหร่ ข้อนี้ได้ 0.33 เราก็เอาไปเขียนในช่องเลย 0.33 ถัดไปก็เป็นอัมพล ชื่อเหมือนพระเอกในหนังเลยเนี่ย <laughs> อัมพลก็เอา8หาร30ได้เท่าไหร่8หาร30ข้อนี้จะไม่ใช่เท่ากับ ข้อนี้จะไม่ใช่เท่ากับ ข้อนี้จะเป็นประมาณ เพราะว่า เมื่อเอา8หาร30แล้วมันจะได้ 0.266 เพราะฉะนั้นเราจะปัดขึ้นเป็น 0.27 เราก็เอาไปใส่ในช่องเลย 0.27 โอเค เนี่ย ทั้ง3ตัวเนี้ย เมื่อรวมกันแล้วจะได้เท่ากับเท่าไหร่ ได้เท่ากับเท่าไหร่ ได้เท่ากับ1ต่อไป เรามาคิดร้อยละกันเลย ร้อยละก็คือ เอาสัดส่วนไปคูณ100ข้อนี้ก็จะเป็น เดี๋ยวแบ่งให้จะได้ไม่งง ข้อนี้ก็จะเป็น 0.40 คูณ100ได้เท่าไหร่ ได้ 40 โอเค เราก็เอาไปเขียนเลยค่ะ 40 40ถัดไปอันนี้ 0.33 คูณ100 ได้เท่าไหร่ ก็ได้ 33 เราก็เอาไปเขียนเลย 33ข้อต่อไป 0.27 คูณ100 ได้เท่าไหร่ ได้ 27เราก็เอาไปเขียนในตารางเลยค่ะ 27 โอเค และทั้งหมดนี้ 40 33 27 เมื่อเอามารวมกันแล้วเราจะได้เท่าไหร่ ติ๊กตอก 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 ได้ 100 โอเค เพราะฉะนั้นเรามาพิจารณากันเลยค่ะ ตรงนี้ โจทย์ถามว่าจากการเสนอชื่อนักเรียนเป็นหัวหน้าห้อง อยากทราบว่าใครจะได้คัดเลือกเป็นหัวหน้าห้อง ทุกคนคิดว่าใครจะได้รับเลือกเป็นหัวหน้าห้องดูจากร้อยละทั้งหมดแล้ว ใช่ อัมพล ใช่หรือไม่ ใช่อัมพลไหม ไม่ใช่ คนที่ได้เยอะที่สุดก็คือ มานพค่ะ เพราะฉะนั้นข้อนี้เราจะตอบว่า ดังนั้น คนที่ ได้รับเลือก เป็นหัวหน้าห้อง
จากวันไปเป็นเดือน จากเดือนเลื่อนไปเป็นปี ลูกของแม่คนนี้ยังไม่ได้ดีเหมือนคน
คือใคร
อยากมีงานทำ
คือใคร
มีเงินส่งให้
มานพ
อยากได้ไปยืนอยู่
โอเคค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ข้อนี้ เป็นยังไงกันบ้าง ทุกคนเข้าใจไหม เข้าใจไหมเอ่ย โอเคค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
ยังสู้ทุกวันแม้นานเท่าไร